สุขสามเณร
ในอดีตชาติ สุขสามเณรได้เกิดเป็นหนุ่มบ้านนอกฐานะยากจน วันหนึ่งเขาได้บรรทุกฟืนเข้ามาขายในเมือง ณ ลานกลางแจ้งหน้ามณฑป ท่านเศรษฐีนั่งอยู่บนบัลลังก์กลางสีหบัญชร สวมเสื้อผ้าเครื่องประดับสวยงาม จากนั้นขบวนอัญเชิญได้นำอาหารร้อยรสหลากชนิดมาวางต่อหน้าท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีทานอาหาร พร้อมชมการขับร้องฟ้อนรำ ซึ่งมีผู้คนมากมายมาดูความอลังการในการทานอาหารครั้งนี้
อาหารก็ดี ดนตรีก็เพราะ
ท่านเศรษฐี ทางนี้ครับทางนี้ ผมอยู่ทางนี้ ผมอยากกินอาหารอย่างท่านบ้าง ถ้าไม่ได้กินผมต้องตายแน่ๆเลยครับ
ท่านเศรษฐีอยากตัดรำคาญ จึงเสนอให้เขามาทำงานแลกอาหารเป็นเวลาสามปี หากผลงานเป็นที่น่าพอใจ ก็จะจัดมหกรรมกินอวดให้แบบเดียวกับท่าน นี่จึงเป็นที่มาของชื่อ ภัตตภัตติกะ
พัตตะพติกะ พัตตะพติกะ เดี๋ยวจะไปขุดดินเกี่ยวหญ้า ไถนาผ่าฟืน ซักผ่อนซักผ้า สักห้าร้อยผืน เติมไฟตะเกียง ในยามค่ำคืน เมื่อเจ้านายตื่น ให้เตรียมน้ำมา กวาดบ้านล้างจาน ช่วยหลานหว่านกล้า ปลูกผักเก็บเห็ด เลี้ยงเป็ดต้อนไก่หุงต้มก่อไฟ ต้องทำให้ดี งานหนักงานเบาเจ้าต้องเต็มที่ พอครบสามปี กินดีแน่นอน อ๋อมีอีก อาบน้ำวัวควายแล้วไปดายหญ้า พบค่ำกลับมาก็พาเข้านอน
ครับ เดี๋ยวจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยครับท่านพ่อบ้าน นี่ก็ไม่ได้นอนมาหลายวันแล้วนะ
สามปีแล้วจ้า กากา ภัตตภัตติกะแต่งกายอย่างท่านเศรษฐี นั่งอยู่บนบัลลังก์ด้วยความประหม่า ท่ามกลางมหาชนที่มารอชมการทานอาหารร้อยรส เมื่อขบวนอัญเชิญนำถาดอาหารมาวางไว้บนโต๊ะเบื้องหน้าภัตตภัตติกะ ระหว่างที่เขากำลังจะลงมือทานอาหาร ทันใดนั้นเอง พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้เหาะลงมายืนอยู่เบื้องหน้าเขา เมื่อภัตตภัตติกะเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าอยู่เบื้องหน้า ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา ในใจคิดว่า
ความสุขจากการลิ้มรสอาหารร้อยรสนี้ อิ่มได้ไม่นาน พรุ่งนี้ก็หมดแล้ว กว่าจะได้มาต้องทำงานหนักถึงสามปี แต่ถ้าเราถวายอาหารนี้ให้เป็นบุญติดตามตัวไป น่าจะเป็นการดีที่สุด
เมื่อคิดได้ดังนั้น จึงตัดสินใจถวายอาหารทั้งหมดแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า
สาธุ
ในชาติปัจจุบันณเมืองสาวัตถี ภรรยาของท่านคหบดีในตระกูลอุปถักษ์พระสารีบุตร มีอาการแพ้ท้องที่แปลกประหลาด
พ่อจ๊ะ แม่แพ้ท้อง อยากถวายภัตตาหารแก่พระสารีบุตรและพระภิกษุสักห้าร้อยรูป แล้วจะนุ่งผ้าสีเดียวกับจีวรพระไปกินข้าวก้นบาตรด้วยจ้ะ
ดีเลยจ้า เดี๋ยวพ่อจะจัดการทุกอย่างให้นะจ๊ะ
ตลอดเวลาที่นางตั้งครรภ์ทุกคนในบ้านมีแต่ความสุขไม่เคยมีความทุกข์เลย เมื่อคลอดบุตรออกมาจึงตั้งชื่อว่าสุขกุมาร และเมื่ออายุเจ็ดขวบ สุขกุมารก็ได้ขอมารดาออกบวช
ท่านแม่ครับ ท่านแม่ครับ ผมขอบวชนะครับ
ได้สิจ๊ะลูก
พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ น้ำมีจิตใจไหมครับ
ไม่มีจ้ะ
แล้วลูกศรนั่นมีจิตใจไหมครับ
ไม่มีจ้ะ
แล้วล้อเกวียนล่ะครับ
ก็ไม่มีจิตใจเหมือนกันจ้ะ
พระอาจารย์ครับ ผมขอกลับไปนั่งสมาธิก่อนนะครับ พระอาจารย์เอาอาหารร้อยรสกลับมาฝากผมด้วยนะครับ
ในขณะที่สามเณรนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรอยู่นั้น ท้าวสักกะทรงสั่งพระอาทิตย์และพระจันทร์ให้หยุดเวลาเอาไว้ก่อน แล้วบอกท้าวมหาราชทั้งสี่ทิศมาคอยอารักขาไม่ให้นกกาส่งเสียงรบกวนการทำสมาธิของสามเณร เมื่อพระสารีบุตรบิณฑบาตเสร็จก็เดินทางกลับกุฏิ ระหว่างที่เดินทางมาถึงซุ้มประตูวัด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงมาถ่วงเวลาไว้ เพื่อรอเวลาให้สามเณรบรรลุธรรมก่อน
สายน้ำ ลูกศร ท่อนไม้ ขนาดไม่มีจิตใจ คนยังสามารถบังคับให้ใช้ประโยชน์ได้ แล้วทำไมคนเราที่มีจิตใจ ถึงจะฝึกใจตนเองไม่ได้ล่ะ
สามเณรตั้งใจนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบด้วยพระญาณแล้วว่า สุขสามเณรได้บรรลุธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ทรงให้พระสารีบุตรนำอาหารกลับไปยังกุฏิได้ และเมื่อสามเณรเห็นอาหารร้อยรสในบาตรของพระสารีบุตรที่กำลังยื่นให้ ก็พูดขึ้นทันทีว่า
พระอาจารย์ครับ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่ารสแห่งพระธรรมเป็นสุขที่แท้จริง ยิ่งกว่ากินอาหารเป็นร้อยร้อยรสนี่อีกครับ
สุขสามเณรคือตัวอย่างของผู้ที่สามารถออกแบบชีวิตตนเองได้ ด้วยบุญที่ท่านสั่งสมมาในอดีตชาติ ที่เคยถวายภัตตาหารแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ด้วยใจที่เปี่ยมสุข ผลบุญนี้ทำให้ท่านได้มาเกิดเป็นสุขกุมาร เป็นผู้ที่ทำให้คนรอบข้างมีแต่ความสุข และยังสามารถสอนตนเอง จนบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุด
สามเณรที่มาบวชในครั้งนี้ เป็นผู้ที่มีบุญมากๆ มีดวงปัญญาและมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นผู้ที่ไม่ติดอะไรเลย เช่น ไม่ติดเกม ไม่ติดโลกโซเชียล และไม่ติดการเที่ยวเล่น ซึ่งแต่เดิมก็อาจจะเคยติดในเรื่องเหล่านี้มาก่อน แต่ตอนนี้ได้ขว้างทิ้งแล้วก็วิ่งเข้าวัดมาบวช ซึ่งชีวิตการบวชนั้นเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์และสูงส่ง เฉพาะผู้มีบุญเท่านั้น เพราะเป็นเทือกเถาเหล่ากอของสมณะ และได้มาใกล้ชิดกับพระรัตนตรัย อีกทั้งยังได้มาศึกษาความรู้อันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีไอดอล สิบสี่ สามเณรอรหันต์เป็นต้นแบบให้ศึกษาและดำเนินรอยตาม คืออย่างน้อยก็ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัว แล้วก็มีธรรมะเอาไว้สอนตนเอง และสามารถแนะนำผู้อื่นได้ และที่สำคัญคือ มีความรัก หวงแหน และพร้อมที่จะปกป้องพระพุทธศาสนา ให้อยู่คู่ผืนแผ่นดินนี้ไปตลอดกาลนาน